Have fun.
Where was the last time did you go? Where was the last festival? Did you go? Did you go to คุณแก๊ป
Last festival I go to นะครับ I go to สงกรานต์ festival.
เอาสงกรานต์ festival
Yes, go สงกรานต์ festival at the temple.
Is the temple.
Yeah.
And you คุณละ Where was the last festival? The last ครั้งล่าสุดนะคะ the last where was the last festival did you go หรือว่า
I go to the music
เออ music festival ก็ได้โอ้ว้าว
เขาใหญ่ Music Festival เขา X เขาใหญ่
โอ้ว้าว Who do you go with?
Alone.
Oh, alone. Oh, wow. Did you have a great time?
Yeah.
Oh.
So good.
Oh, so good. So what do you think, how many people in there music festival in เขาใหญ่
A lot.
A lot.
A lot.
Of people.
Oh,
A lot people a lot.
A lot of
A lot of people.
A lot of people.
of people.
A lot of people.
อืม อืม Do you have any question?
อืม
อ่าประมาณนี้นะอ่า
ยังไม่มีครับครู
โอเค
แต่รู้สึกว่าตัวเองแบบพูดวันนี้เบิร์นเอ่อมีเซตกันที่ทำงานนะครับว่าทุกวันศุกร์แบบ
อืม
เราจะมีพอประชุมกันช่วงเช้าจะอัปเดตโดยใช้เป็นภาษาอังกฤษ
โอ้ว้าว
ใช่ครับก็มันจะมันจะมีแบบเป็นกลุ่มอัปเดตงาน Daily DOR ครับ Daily Operation Review ก็จะใช้ภาษาอังกฤษกันรู้สึกว่าแบบในส่วนตัวนะครับแบบอย่างเมื่อเช้ารู้สึกว่าแบบมันพิ้วขึ้นพูดแบบ
เออ
นี่คุณแล้วก็รู้รู้ตัวเลยครับว่าแบบเอ้ยมันมันพูดคล่องขึ้นแล้วก็
อ่า
แบบศัพท์หลายๆคำคำเชื่อมอะครับพวก
พวกมัน
preposition อะไรต่างๆเนี่ยมันรู้สึกว่า
เออมันก็จะได้เป็นธรรมชาติ
ใช่ใช่ครับรู้สึกมันธรรมชาติที่ผมว่าเอ้ยมันออกมาเองแบบเออ I think that หรือว่าอะไร
อ่า เนี่ยมันเป็น
I think so พอน่าจะเกิดจากการที่เราอ่านอย่างเงี้ยทุกวัน
ใช่
อืม
ฟังทุกวันมันก็เลยแบบจากเมื่อก่อนแบบเออผมอะไร
อืม
that after that หรืออะไรแบบพวกเนี้ยจะไม่ค่อยได้ใช้ผมว่าคำเชื่อมอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
อืม
อืม
รู้สึกก็แบบ
ใช่ไหมเราเป็นการเขาเรียกว่าเรียนทุกวันมันเหมือนสะสมเราเรียนเราฟังเราฟังออกเราเรียนเราฟังออกพอไปใช้จริงๆโอ๊ย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อทำไมพูดได้ล่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
เออทำไมมันดีขึ้นล่ะเออทำไมมันพูดได้เนี่ยมันคือมาถูกทางนะแบบแล้ว
ผมบอกเลย ครับ
ไปครูถึงบอกว่าพอมันได้ผลแล้วมันจะแบบฮะ ได้เหรออ่านออกแล้วเหรออ๋อพูดได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้เลย
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็แบบไอ้ใช้ตัว broadcast มันมีแอปไม่เป็นแอปด้วยแล้วก็ใน Facebook ครับที่เขา เป็น broadcast เป็น story อะครับครู
อ่าก็จะฟังทุกวันอะไร
เออ ผมว่าเออก็ดีพอฟังแล้วแบบ เออเราก็เอามาใช้เอาจาก story broadcast อะครับมาใช้
ใช่ใช่ แล้วก็เอาจากไอ้ที่เราอ่านนี่แหละที่แบบว่า
อืม ใช่ใช่ครับ
ครูให้อ่านอะไรเงี้ยแล้วเราไปดู See you
ครับครับ
see you on Monday เนาะ
on Monday ครับ See you.
โอเคสวัสดีค่ะ
เสาร์อาทิตย์ไวจังเลย
ครับ
เฮ้ย แสดงว่ามีความสุขนะคะคุณรักยินดีด้วยนะคะยินดีกับการขึ้น
ค่ะ I don't feel
เงินเดือนด้วยนะคะเออพูดภาษาอังกฤษได้แถมได้ตังค์อีก
ครับ
คะ
ก็ ดี่ใจด้วย
ครับ